เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทาง Lambretta เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัว x300 Monochrome Collection ไป และผมก็ไม่คิดนะครับว่ารุ่นใหม่ของเขาเนี่ยจะมาเร็วได้ขนาดนี้ กับการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดจากตระกูล X Series และนี่คือ Lambretta New X200 สกูตเตอร์คลาสสิกในพิกัด 200 cc รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Lambretta ที่ความหล่อเหลาของตัวรถนั้นเรียกได้ว่าไม่แพ้ตัว x300 เลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้นะครับจากที่เห็นเปิดตัวในอิตาลีเนี่ยก็จะมีตัว X125 และ x300 นะครับ ตอนนั้นโดยส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นไปได้ หากทาง Lambretta บ้านเรานำเจ้า X125 เข้ามาขายทำตลาดกับกลุ่มคนที่ไม่ได้เน้นความแรงความเร็วอะไรมาก หรือจะอัพเครื่องยนต์เป็น 150 cc แล้วขายในบ้านเราก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้ว แต่กลายเป็นว่าณวันนี้ Lambretta Thailand ได้มีการเปิดตัว Lambretta New X200 ถือว่าเกินที่คาดหวังเอาไว้มากนะครับเซอร์ไพรส์สุดๆไปเลย และเหมือนเดิมนะครับกับพรีเซนเตอร์ของ Lambretta กับหนุ่มหล่อมาริโอเมาเลอร์นักแสดงชื่อดังนะครับที่เรียกได้ว่าสายวินเทจเขารู้กันอยู่แล้วนะ ใครที่ติดตามเขาเนี่ยก็น่าจะทราบดีนะครับว่ามาริโอเมาเลอร์เนี่ยเขาเป็นสายวินเทจสายคลาสสิกชอบรถและมอเตอร์ไซค์แนวๆนี้อยู่แล้ว ดังนั้นผมว่า Lambretta เนี่ยเลือกพรีเซนเตอร์ได้เหมาะสมมากๆเลย และ New X200 คันนี้นะครับจะมากับคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า I know what I want กับการรู้ความต้องการของผู้ขับขี่ยิ่งกว่าอับดุล ผ่านแคมเปญใหม่ที่จะให้ทุกคนได้มาปลดปล่อยความเป็นตัวเอง ชอบอะไรก็ไปให้สุด ที่มาจากตระกูลยอดนิยมจาก biker ชาวไทยอย่าง X Series ต้องบอกเลยครับว่าเหมือนเป็นการเปิดตลาดสำหรับคนที่ต้องการสกูตเตอร์ที่มีขนาดเครื่องยนต์เล็กกว่า x300 แต่ยังมีหน้าตาและความพรีเมียมต่างๆ ที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งการออกแบบของ New X200 คันนี้จะมากับอิตาเลียนดีไซน์ที่คงไว้ในมิติเดิมของตระกูล X Series กับรูปทรง Diamond Line ของการออกแบบเส้นสายตัวรถที่ใช้แนวคิดของอนาคตในการออกแบบให้มีความล้ำสมัย แต่ยังคงมีกลิ่นอายของ DNA เดิมจาก Lambretta ที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งตรงนี้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือว่า Lambretta ตระกูล X Series นะครับเขาออกแบบให้มีความหรูหราพรีเมียมและล้ำสมัยครับ แต่ตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้ลืมเรื่องของความคลาสสิกแบบเดิมๆ ที่เคยมีมาตั้งแต่ในอดีต ที่ทำให้เหล่า biker หลายๆ คนจากเดิมไม่ได้เป็นแฟนของ Lambretta ก็เริ่มอยากจะลองจับลองสัมผัส Lambretta ดู และโอกาสในการสัมผัส Lambretta X Series รุ่นใหม่ล่าสุดกับ New X200 ก็มาถึงแล้วนะครับ กับราคาตัวรถ 134,900 บาทเท่านั้น และในช่วงเปิดตัวนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษเป็น voucher 5,000 บาทนะครับทำให้ราคาพิเศษในช่วงเปิดตัวนั้นจะอยู่เพียงแค่ 129,900 บาทเท่านั้น และถ้าถามว่าราคานี้กับ Lambretta New X200 ให้อะไรมาบ้าง ตรงนี้เราก็คงต้องมาหาคำตอบกัน อย่างแรกก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ Lambretta New X200 คันนี้จะมากับเครื่องยนต์ LSP Lambretta Super Performance ขนาด 184.7 cc ที่จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยน้ำ มาพร้อมกับพัดลมระบายความร้อนถึง 2 ตัว เรียกว่าบายบายความร้อนเลยทีเดียว ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ยังมากับช่วงล่างในตำนานของ Lambretta เหมือนเดิมนะครับ กับชุดหน้าแบบ Double Arm Link ทั้งสองข้าง ที่ให้balance ตัวรถดีเกินห้ามใจ และยังไม่พอนะครับ เพราะความพิเศษต่อจากนี้เรียกได้ว่าพิเศษใส่ไข่เลยทีเดียว เพราะใน New X200 เขาได้ใส่โช้คอัพด้านหน้าและโช้คอัพด้านหลังเป็นแบบปรับ preload ได้ 7 ระดับ เอาง่ายๆก็เหมือนกับ Lambretta X300 SR Monochrome Collection ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งเขาก็อัปเกรดมาเอาใจกับคนที่อยากจะได้ช่วงล่างตามสไตล์ของตัวเองนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ชอบนุ่ม บางคนก็ชอบแข็ง บางคนก็ชอบหนึบๆ มันแล้วแต่บุคคลเลยครับ ดังนั้นให้มาแบบนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์สุดๆ และในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าให้มาแบบครบครันเลยทีเดียวกับไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full LED พร้อมรูปทรงไฟหน้าทรงหกเหลี่ยม เอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง Lambretta ส่วนไฟท้ายนะครับก็เป็นรูปทรงคริสตัล7แท่งนะครับ เหมือนกับ X Series ก่อนหน้านี้อย่าง X300 นะครับ ให้ความสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใคร มีการออกแบบไฟเลี้ยวและไฟท้ายรวมถึงไฟเบรกที่อยู่ในโคมเดียวกัน เรียกได้ว่าหล่อเท่เลยทีเดียว ส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะเป็นดิจิตอลและอนาล็อกผสมกันนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยจะเป็นดิจิตอลบอกความเร็ว ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นเข็มวัดรอบที่เป็นอนาล็อก ซึ่งถือว่าให้ทั้งความคลาสสิกและความทันสมัยอยู่ในเรือนเดียวกัน และที่จะขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของกุญแจ smart key ที่ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายหรือความหรูหรานั้นก็ตอบโจทย์ครับ และระบบความปลอดภัยนะครับในเรื่องของระบบเบรกก็ยังให้มาแบบเทพๆเอาอยู่แน่นอนกับดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลัง พร้อมด้วย Dual Channel ABS แม้จะเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมที่มีความคลาสสิก แต่ก็ยังไม่ลืมเรื่องของระบบความปลอดภัยอะนะ ส่วนเรื่องของสีสันนะครับสำหรับ Lambretta New X200 คันนี้นะ จะมากับหลายสีสันมากๆเลย ถ้าสำหรับคนที่ชอบความฟรุ้งฟริ้งเนี่ย ก็มีหลายสีสันให้เลือกอยู่นะครับ อย่างสีชมพู Salmon Pink สีชมพูที่มีความสดใส แต่ก็มีความสุดหรูเป็นในตัว หรือจะเป็นสีฟ้า Cloudy Blue ที่ให้อารมณ์เหมือนกับท้องฟ้าในวันสดใส มองแล้วเนี่ยก็ดูเย็นสบายตาดี หรือจะเป็นอย่างสีเหลือง Yellow ไม่ใช่สิ แต่เป็นสีเหลือง Limoncello ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสีเหลืองของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในอิตาลีที่ให้ความเปรี้ยวหวานลงตัวสีสันสดชื่น มีชีวิตชีวาสุดๆ คือแต่ละสีก็บอกได้เลยครับว่าเป็นสีที่หลายๆคนนั้นต้องชอบอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเหล่าสาวๆทั้งหลาย หรือว่าภรรเมียของเหล่า biker นั่นแหละครับ ดังนั้นถ้าคุณจะอ้อนคนข้างกายของคุณเพื่อจะซื้อ New X200 คันนี้ จงเอาเหล่าสีสันของ New X200 คันนี้ให้เธอดูครับ คุณอาจจะได้กลายเป็นเจ้าของของ New X200 คันนี้ก็เป็นได้ และส่วนคนโสดหรือว่าไม่ได้กลัวภรรยาก็คงต้องบอกครับว่า Lambretta New X200 คันนี้มีสีสไตล์ monochrome ให้คุณเลือกซื้อครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสีสันเหล่านี้เนี่ยมันอยู่เหนือกาลเวลาครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีมันก็ยังหล่อเท่เหมือนเดิม กับสีขาว Gemma White กับความพิเศษของประกายในเนื้อสีที่ให้ความระยิบระยับแบบสุดๆ บวกกับสีขาวที่ให้ความหรูหราแบบมีสไตล์ เอาเป็นว่าสำหรับสาย clean สีนี้ต้องโดนครับ ส่วนสีต่อมานะครับเป็นสีเทา Scuro Grey บอกได้เลยครับว่าสีนี้เหมาะกับคนเข้มๆ cool ๆเป็นสีเทาที่ให้ความเข้มและความสปอร์ต บวกกับตัวรถที่มีเส้นสายที่มีอารมณ์สปอร์ตอยู่แล้ว บอกเลยครับว่าโคตรสปอร์ตครับ และสีสุดท้ายนะครับ สีดำ Super Black สีดำเงาพิเศษที่ให้ความเข้มข้นแบบไม่เกรงใจใคร เหมาะสำหรับสาย Super Black ทั้งหลายที่ชอบแต่งโทนดำนะครับ ผมคิดว่าสีนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคุณอย่างแน่นอน และจากที่สังเกตการวางตลาดของ New X200 คันนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมาชนกับ Sprint 150 จากค่าย vespa อย่างแน่นอน ด้วยการวางราคาและพิกัดตัวรถที่ใกล้เคียงกันครับ และถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง 2 รุ่นนี้จะเห็นเลยครับว่า Lambretta x200 นั้นโดดเด่นกว่าชัดเจนแบบเห็นมาแต่ไกล อย่างแรกก็คือพิกัดเครื่องยนต์ครับ ที่ทาง Lambretta New X200 นั้นจะมากับพิกัดเครื่องยนต์ 200 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่วน Sprint 150 นั้นจะมากับพิกัด 150 cc 3 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ถัดมาก็คือเรื่องของความปลอดภัยอย่างระบบเบรกครับ ที่ทาง New X200 นั้นจะให้มากับดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลัง พร้อมด้วย ABS Dual Channel ส่วน Sprint 150 จะเป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังกับ ABS Single Channel ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับ เพราะมันมีแค่ดิสเบรกหน้าเท่านั้น ถัดมาก็คือเรื่องของระบบการสะเทือนครับ ซึ่ง New X200 นั้นจะให้แบบ Double Arm Link แถมด้วยการปรับ Preload 7 ระดับทั้งโช้คหน้าและโช้คหลัง ส่วน Sprint 150 นะครับ จะให้มาเป็นแบบ Single Arm Choke หรือที่หลายๆ คนเคยเห็นแบบคุ้นตากับโช้คหน้าเดี่ยวของ vespa นั่นแหละครับ ถัดมาก็คือเรื่องของกุญแจครับ ที่ทาง Lambretta จัดหนักจัดเต็มมาให้กับ New X200 คันนี้ กับกุญแจ Smart Key รีโมทสุดเท่ ที่ได้ทั้งความสะดวกสบายและความหรูหราไปด้วยกัน ส่วนทาง Vespa Sprint 150 นะครับ ยังได้เป็นกุญแจแบบไขอยู่ แถมยังไม่มี shutter key ให้ด้วย อันนี้น่าเจ็บปวดเหมือนกันนะ และสุดท้ายคือเรื่องของราคา Lambretta New x200 เปิดราคามาอยู่ที่ 134,900 บาท ส่วน Sprint 150 จาก vespa นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 136,900 บาท ซึ่งราคาของทั้ง 2 รุ่นนี้จัดว่าอยู่ใน range เดียวกันเลยครับ แต่ความคุ้มค่านั้นค่อนข้างจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดสำหรับคนที่มองเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลัก x200 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ถ้าเราเทียบกับคู่แข่งค่ายอิตาลีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ ออปชันต่างๆ ความปลอดภัยขนาดตัวรถนั้น ถือว่าดูดีกว่าพอสมควรเลยครับ สุดท้ายนี้สำหรับเจ้า New x200 คันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์คลาสสิกพรีเมียมที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ งานดีไซน์ ออปชันต่างๆ รวมไปถึง branding เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ แต่ถ้าหากโจทย์ของคุณคือเรื่องของความแรงเป็นหลักแล้วก็ ผมแนะนำให้ขยับไปเป็น x300 ครับ ก็จะได้เครื่องพิกัด 300 cc ที่เรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดเกินห้ามใจ เอาเป็นว่าชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นละกันเนาะ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ